สวัสดีค่ะ พบกับช่องของสวนสามสีนะคะ วันนี้ก็ว่าจะพามาดูบอนสีนะคะ ก็มาขายบอนสีเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะพามาดูเบญจรงค์นะคะ สีเบญจรงค์นะคะ นี่ค่ะ สีเบญจรงค์นะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วกำลังสวยเลยค่ะ ฟอร์มพุ่งมากเลยนี่ค่ะ ไซส์นี้นะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วรากเดินดีทะลุแล้วนะคะ150 บาทนะคะ สีเบญจรงค์ค่ะ มีด้วยกันหลายกระถางเหมือนกันนะคะ1 2 3 4 5มี5กระถางนะคะ สีเบญจรงค์นะคะ เหมือนกันหมดเลยนะคะ ขอสงวนสิทธิ์ในการ เลือกกระถางนะคะ คือแม่ค้าหยิบให้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้กัดสีนะคะ เหมือนกันนะคะ แล้วแม่ค้าก็มี มนเทียนทองนะคะ ในส่วนของมนเทียนทองนะคะในคลิปนี้มีแค่2กระถางนะคะ นี่นะคะไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่นะคะ สูงประมาณ1ไม้บรรทัดนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ นี่ค่ะ รากเดินดีทะลุแล้วนะคะ นี่คือมนเทียนทองนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่180 บาทนะคะ นี่ค่ะ เหมือนกันค่ะ เป็นไม้กัดสีนะคะ แต่เขากัดสีแล้วสวยมากเลยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อันนี้ก็คือมนเทียนทองนะคะ มี2กระถางนะคะ ต่อมา ก็มาดูกันว่า มงคลปฐมนะคะ แม่ค้า มีมงคลปฐมอยู่2กระถางนะคะ มงคลกระถมนะคะ ก็คือ นี่นะคะ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะคะ นี่คือด่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่เขาก็ด่างนะคะ ก็คือด่างสวยนะคะ มงคลปฐมนะคะ มีอยู่ด้วยกัน2กระถางนะคะ นี่นะคะ กระถางนี่คือด่างใบใหม่เหลืองมาเลยนะคะ อันนี้นะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่100 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ ในส่วนของมงคลปฐมนะคะ นี่ค่ะ มงคลปฐมนะคะ แล้วก็จะมีนางยักษ์เบญจกายนะคะ นางยักษ์เบญจกายนะคะ กัดสีแล้วนะคะ หน้านี้เลยนะคะ นางยักษ์เบญจกาย150 บาทนะคะ นี่ค่ะ ฟองกำลังพุ่งๆสวยๆเลย แล้วแม่ค้าก็มีดาริกานะคะ มีดาริกาอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ หน้าไม้แบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ150 บาทนะคะ แล้วก็มีเรือพระที่นั่ง สุพรรณหงส์นะคะนี่ค่ะเรือสุพรรณหงส์นะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ150 บาทค่ะ แล้วก็จะมีสบายนางฟ้านะคะ นี่ค่ะ เป็นฟอร์มกอนะคะคือเขาลงหัวแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะสบายนางฟ้านะคะอันนี้ก็คือยิ่งโตยิ่งสวยนี่รับประกันความสวยนะคะเขาจะกัดชมพูขอบเขียวนะคะคือเป็นผิวๆเป็นหยักๆเหมือนสบายอะค่ะ ก็คือสวยมากนะคะ นี่คือสบายนางฟ้านะคะ150 บาทนะคะอันนี้กระถางนี้มีอยู่3ต้นนะคะ สบายนางฟ้านะคะสำหรับการส่งนะคะแม่ค้าส่งแบบเหมาๆนะคะ ก็คือที่สวนไม่มีปลายทางนะคะขอคนที่พร้อมโอนนะคะ ก็คือสั่งแล้วโอนวันนี้แม่ค้าก็ส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะ ต่อมาก็ จะมีในส่วนของตุ๊กแกใหญ่นะคะแม่ค้าได้มาในนามตุ๊กแกใหญ่นะคะ ไซส์นี้ค่ะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะตุ๊กแกใหญ่นะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะเนี่ยค่ะใบเขาสวยน่ารักนะคะใบแบบนี้เลยนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่150 บาทนะคะอันนี้มันอยู่ในสวนแม่ค้าตั้งนานแล้วค่ะน่าจะเป็นบอนเก่านะคะแต่ว่าตอนที่ได้มานะคะคนที่ขายให้แม่ค้าเขาบอกว่าตุ๊กแกใหญ่นะคะ ก็ขายไปในนามตุ๊กแกใหญ่แล้วกันค่ะเพราะได้นามมาในนามตุ๊กแกใหญ่ ก็150 บาทนะคะ แล้วก็จะมีทองอุไรนะคะที่เป็นบอนในสวนนะคะที่ชอบมากเลยนะคะออกโทนเหลืองนะคะชมพู มีเหลืองละเลื่อนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะทองอุไรนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะอันนี้สวยมากเลยนะคะในส่วนของทองอุไรนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วมีด้วยกันหลายกระถางเหมือนกันนะคะนี่คือทองอุไรนะคะ นี่ประมาณ10กว่ากระถางนะคะ อันนี้คือทองอุไรนะคะ ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีตะระแม่จันทานะคะให้ลูกแตกลูกแตกกอเก่งนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นงานไม้หัวนะคะคือเขายุบตัวลงไปแล้วโผล่ขึ้นมาใหม่นะคะลูกเขาโผล่ขึ้นมาเยอะเลยนะคะแต่ละกระถางมีประมาณ 3-4 ต้นเลยนะคะให้ลูกเก่งนะคะ ในส่วนนี้ก็เหมือนดูอย่างกระถางนี้นะคะมีด้วยกัน4ต้นนะคะยุบตัวลงไปแล้วก็แตกกอขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะรากเขาก็เดินดีทะลุแล้วนะคะนี่ค่ะตะระแม่จันทรานะคะ สวยค่ะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะดูใบเขานะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะชมพูเข้มแล้วขอบใบแดงนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะไขว้กันนะคะหูใบนี้ไขว้กันนะคะฉีกถึงสะดือเลยนะคะสวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือตะละแม่จันทรานะคะแล้วก็ที่ บอนที่ก็คือตะละแม่กุสุมาอันนี้พามาดูเกือบแทบทุกคลิปเลยนะคะเพราะว่าเป็นบอนโปรดของแม่ค้านะคะเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะแตกหน่อแตกกอไวมากเลยนะคะเป็นพุ่มเป็นกอนี่แม่ค้าขยายไว้ตรงจุดนี้นะคะไม่มีในตู้นะคะเป็นบอนนอกตู้นะคะก็คือว่าต่อไปเขาจะต้องโตอยู่ตรงนี้แล้วก็แตกพุ่มแตกกอใครเข้ามาในสวนประตูเข้าสวนอยู่ตรงนี้นะคะทำประตูไว้ตรงนี้คือเข้ามาก็จะเห็นตะละแม่กุสุมาก่อนเลยนะคะก็จะเห็นความสวยของตะละแม่กุสุมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของบอนนอกตู้นะคะแม่ค้าก็มีนกสดายุนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่60 บาทนะคะนกสดายุยังมีเหลืออยู่นะคะดาวเพียงดินนี้รู้สึกว่าจะหมดไปแล้วนะคะมันจะคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็แม่ค้ามีฮกหลงขาวนะคะฮกหลงขาวแม่ค้าปล่อยอยู่ที่80 บาทนะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะฮกหลงขาวนะคะกำลังกัดสีแล้วนะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้วรากเดินดีทะลุแล้วนะคะ ก็คือเป็นส่วนของฮกหลงขาวนะคะอันนี้ในท้องตลาดยังมีน้อยอยู่นะคะ ก็ลองดูนะคะใครสนใจก็ทักทายมาดูนะคะ แล้วก็แม่ค้ามีไก่อำพันนะคะในส่วนของไก่อำพันนะคะนี่เคยดูพาดูต้นแม่แล้วนะคะอันนี้ก็60 บาทนะคะแล้วแม่ค้าก็ยังมีปิ่นอนงนะคะที่เป็นบอนเก่าแก่ที่อยู่ในสวนของแม่ค้ามานานแล้วนะคะบอนตัวนี้ได้มาในนามปิ่นอนงนะคะก็คือเป็นบอนที่สวยนะคะแม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะอันนี้มีแบ่งอยู่3กระถางนะคะแม่ค้าลงกระถาง8 นิ้วไว้นะคะว่าจะอีกสัก2 เดือนถ้าไม่มีใคร สนใจก็จะจับผ่าหัวแล้วนะคะแต่จะเลี้ยงต่ออีกสัก2 เดือนนะคะอันนี้รอเขาแทงหน่อหรือออกดอกก่อนนะคะก็คือสวยนะคะ อันนี้ก็คือปิ่นอนงนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่180 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น ไซส์แม่พันธุ์นะคะแล้วแม่ค้าก็ยังมีหนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงนี้ไซส์กระถาง6 นิ้ว ไซส์กระถาง6 นิ้วแม่ค้าปล่อยอยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ค่ะ หนุมานเชิญธงนะคะอันนี้กำลังเริ่มจะกัดสีแล้วนะคะ นี่ค่ะ หนุมานเชิญธงนะคะ มีด้วยกันหลายกระถางเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นบอนที่อยู่ในสวนมานานแล้วนะคะได้ทำการผ่าหัวไปหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ยังถึง หลงเหลืออยู่ก็ยังมีให้พอให้ได้แบ่งอยู่นะคะ ในส่วนของหนุมานเชิญธงนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้แม่ค้าก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะอ๋อลืมบอกไปนะคะ ถ้าใครสั่ง 1-4 ต้นนะคะ แม่ค้าขอค่าส่ง 50 บาทนะคะ และสำหรับใครที่สั่ง 5 ต้นขึ้นไป แม่ค้าส่งให้ฟรีนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยว วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ว่าภายในสวนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้แม่ค้าก็ได้ F บอนเข้าสวนเหมือนกันนะคะ F บอนสวนบอนสีก็ F บอนเข้าสวนเหมือนกันเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆ สายพันธุ์ที่แม่ค้าไม่มีในสวน และสายพันธุ์ที่ชื่นชอบนะคะ ก็ F เข้ามาเลี้ยงเก็บไว้ทำแม่พันธุ์หลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะ ได้ทำการผ่าหัวอะไรไว้ก็เยอะแยะเหมือนกันนะคะ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ